สวัสดีครับ อันนี้เป็นวิธีใช้งาน Camtasia ตอนที่ ห้า ว่าด้วยเรื่องของ การทำ ไตเติ้ลคลิปนะครับ เรากดที่ไตเติ้ลคลิป แล้วเราก็พิมพ์ ตัวที่ต้องการลงไป นะครับ จะมีผลอยู่ตรงนี้เลย เราจะปรับตั้งให้มันเอียงมันอะไร ปรับแต่งให้เรียบร้อย แล้วกดโอเค นะครับ เห็นไหมครับ คลิปมันจะเป็นคลิปขึ้นมาให้เรา เราก็จับ มายัดลง ข้างหน้า เห็นไหมครับ เวลาเราเล่นเนี่ย มันจะเริ่มจากไตเติ้ลคลิปก่อน แล้วก็ไล่มาเรื่อยๆ จนถึงเริ่ม แล้วก็ จากการ Export ชุดนี้ออกไปเลย มันก็จะมีไตเติ้ลคลิป ให้ด้วย ขอบคุณครับ